FM 105 Smile Thailand
นายกยังไม่คิดปรับครม. 98 สวร่วมยื่นซักฟอกรัฐบาล 1 ใน 98 สวอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีสวพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับคุณณัฐนพงศ์ครับสวัสดีท่านผู้ฟัง FM 105 ทุกท่านครับ
ตกลงไม่มีคนถอนตัวแบบไม่ครบ84 คนไม่เกิด
ไม่ไอ้ประเภทถอนหรือไม่ถอนไม่ทราบอันนี้เอกสารอยู่ที่ท่านเสรีสุวรรณพานนท์แล้ว ผมเป็นแค่ลูกคู่ช่วยท่าน <laughs> เพราะว่าในอดีตเนี่ยสมัยปีสว สมัยปี51ถึง54 54ถึง57นะครับก็มีการยื่นทั้งหมดมา5ครั้งตามรัฐธรรมนูญนะ
ครับ ครับ อืม
ก็ผมท่านคำนูนยื่นนำผมก็ไปช่วยผมยื่นนำท่านคำนูนก็ไปช่วยแล้วถัดมาก็มีคุณเรืองไกรคุณพลตำรวจโทยุทธนาอะไรเงี้ยนะครับก็ยื่นหลายเรื่อง
อืม
4-5 เรื่องนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของสภานะครับในการเปิดอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติอันนี้มีตามรัฐธรรมนูญ50และรัฐธรรมนูญ60ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรครับก็
อือฮึ
ดำเนินการไปทั้งสองฝ่ายก็จะได้อภิปรายกันอย่างสร้างสรรค์รัฐบาลก็ได้มีสิทธิ์ตอบสสวก็มีสิทธิ์เสนอและก็มีสิทธิ์ซักถาม
อืม ครับ
มี สิทธิ์อภิปรายไม่เห็นด้วยเห็นด้วยอะไรบางเรื่องก็ว่าไปนะครับลงมติไม่ได้
ฮะฮะ ใช่
เบื้องต้นได้ทราบจากผู้แทนของท่านเสรีสุวรรณพานนท์นะครับ
ครับ
ในวิปว่าจะขอระยะเวลาอภิปราย2วัน
อืม
วันนี้เขาจะยื่นตอนเช้านะครับอาจจะเป็นช่วง9 โมงกว่าๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็ กำหนดการขออภิปรายซึ่งท่านประธานจะต้องประสานคณะรัฐมนตรีก็น่าจะเป็นช่วง ขอไปประมาณสัก ท้ายๆเดือนกุมภานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายค้านก็จะเปิดอภิปรายปลายมีนาอีกนะครับแล้วก็จะมีงบประมาณอีกนะครับ
ครับ
ถ้าได้2วันจันทร์อังคารของวุฒิสภาก็น่าจะเหมาะสม ส่วนวันอังคารครม.เขาติดประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก็ถ้าวันจันทร์อภิปรายของวุฒิสภาไปจนค่ำดึก วัน อังคารเช้าก็อภิปรายต่อครม.อาจจะส่งผู้แทนมาฟังสักคนหนึ่งแล้วพอตอนบ่ายนายก หลังประชุมครม.เสร็จนายกกับคณะรัฐมนตรีก็อาจจะมาแถลงที่วุฒิสภา
ฮะ
ก็ได้ครับอันนี้ก็ถือว่าจบด้วยความสวยงามทั้งสองฝ่ายครม.ก็ได้ชี้แจงวุฒิสภาก็ทำหน้าที่ตัวเองครบสมบูรณ์ในยุคสมัยนี้เพราะว่า
ฮะ อืม
ครบกำหนด 11 พฤษภาก็ครบวาระแต่ว่าจะอยู่ทำหน้าที่นะครับไม่ได้อยู่รักษาการอยู่เป็นสวไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่เข้ามา
อืม ฮะ
ทำหน้าที่แทนนะครับก็
ครับ
ใช้เวลาอาจจะอีกสัก3 เดือน 4 เดือนแล้วก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ประมาณนั้น
ฮะ คือทำหน้าที่เหมือนปกติยกเว้นโหวตนายกหลังพฤษภาถูกไหม
ยกเว้นมาตรา 272 ซึ่งมาตามบทเฉพาะกาลที่เหลืออำนาจอยู่ครบครับ
อ่า ครับ ฮะฮะเข้าใจ ทีนี้การอภิปรายแบบไม่ลงมติเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรน่ากังวลเพราะว่ามันไม่มีผลในการเปลี่ยนแปลงการเมืองแต่มันจะมีผลในการรับรู้ประชาชนคือถ้ารัฐบาลตอบได้มันก็กลับไปเป็นผลบวกถ้าตอบไม่ได้ก็จะเห็นเป็นจุดอ่อนเอาไปแก้คือมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้ในตอนนั้นแต่ถ้ารัฐบาลเห็นว่าอะไรที่มันโอ้มันแย่จริงแล้วมันไม่ได้เรื่องจริงอาจจะนำไปสู่การปรับครม.อันนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลเองถูกไหมพี่เอ
ใช่ ก็ ใช่แล้วมันก็เป็นเรื่องถ้าผมไล่เรื่องเบาไปหาหนักเนี่ยก็
เข้าใจ ฮ่าฮ่า
ตั้ง เรียกข้อหารือที่สสสวหารือในตอนเช้านะครับมีเรื่องของชาวบ้านมาเรื่องของการเมืองเรื่องของปัญหามาให้รัฐบาลเนี่ย
ครับ ฮะ
รัฐบาลหลายยุคนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลลุงตู่เนี่ยเอาไปทำหมดเลยเอาไปทำเยอะแล้วก็มีหนังสือตอบมาว่าทำอะไรบ้างนะครับรัฐบาลเศรษฐาก็อาจจะรับไปเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม ฮ่า ครับครับ
อันนี้คือเรียกเบาอันที่สองคือกระทู้ถาม
ฮะ
ก็มีทั้งวาจาทั้งลายลักษณ์อักษรและกระทู้สด นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนอีกอันนึงไม่มีการลงมติทั้งสองอันนะที่ผมพูดอันที่สามก็คือเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
ครับเข้าใจ อืมฮะ
นะครับ
ฮะ
ส่วนอันที่สี่แรงหน่อยก็เป็นของสสเขาสวไม่มีหน้าที่ก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
คณะรัฐมนตรีทั้งคณะหรือรายบุคคล
ครับ
ครับอันนี้คือขั้นตอนตามกระบวนการประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญสมัยใหม่มาตั้งแต่ 2540 จนถึงปัจจุบันครับ
ครับ เรื่องหนึ่งในทั้งหมดนี้แน่นอนเงินหมื่นดิจิตอลย่อมเป็นหัวเรื่องใหญ่เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีอย่างเช่นปปชออกไปอย่างที่บอกโอ้ก็มีเสียงตอบโต้ว่าเอ๊ะปปชทำเกินหน้าที่ไหมอะไรต่อมีอะไรซึ่งปปชก็เปลี่ยนไปท่านสุภาก็หมดหน้าที่เช่นเดียวกันท่านก็ปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปหมายความว่าทำหน้าที่เสร็จแล้วรัฐบาลเอาไงต่อก็แล้วแต่รัฐบาลใช่ไหม
ท่านหมดหน้าที่ของปปชแต่ท่านมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาครับ
อันนี้กรรมการของที่พี่เอดูอยู่เพราะฉะนั้นต้อง
ผมได้เรียนเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วและได้มีมติให้เป็นตั้งแต่วันที่15มกราคมที่ผ่านมานะครับ
อ่า ครับ อ่าทีนี้
ทีนี้ เอาขออนุญาตวันนี้ถ้ามีเวลาจะพูด3เรื่อง
ครับ
คือดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
โพลของนิด้าเกี่ยวกับชั้น14แล้วก็เรื่องของคดีคุณพิธา
อ่า ได้ดีเลยครับนั่นแหละฮะกำลังจะถามครับ
ซึ่งจะอธิบายได้โอเคเพราะว่าจะได้เป็นหินในการตามสัปดาห์นี้
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเมื่อคืนเจอกรรมการอดีตกรรมการปปชแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วก็อดีตประธานศาลฎีกาอดีตประธาน เป็นหัวหน้าคณะผู้พิพากษาศาลฎีกาในคดีจำนำข้าว และผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเยอะมากเนื่องจากเป็นงานแต่งงานลูกสาวท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตอดีตปลัดยุติธรรมและเป็นสวก็เจอทุกคนก็มีประเด็นทั้ง
อือฮึ ห้า
2-3 ประเด็นเนี่ยพูดคุยกับผม <laughs> และในทุกวงเสวนาสนทนาทุกโต๊ะเลย
อือฮึ
นะครับในงานแต่งงานก็เป็นการพบผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้ง ในการเมืองและในอดีตข้าราชการทั้งอดีตสนชสวต่างๆไปหมด ประเด็นเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไม่บอกว่าใครให้ความเห็นนะครับก็ส่วนใหญ่เห็นว่า
ครับ
ข้อเสนอของปปชเป็นไปอย่างถูกต้องแล้ว
ฮะ
เสนออย่าง มีความ ปรารถนาดีแล้วรัดกุมมาก
ฮะ
นะครับโดยชี้แนะช่องทางทั้ง8ข้อเสนอ
อืม
และสิ่งเหล่านี้นะครับมันถ้าเอาไปตรองดีๆนะครับปปช.ไม่ได้ก้าวก่ายอำนาจของรัฐบาลเลยป
อืม
ปช.ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลห้ามทำปปช.ตั้งข้อสังเกต
อืม
เช่นเรื่องสัญญาว่าจะให้หรือไม่นะครับอันเนี้ยที่คุณแสวงบุญมีเลขากกต.แถลงว่ามีตั้ง76
อือฮึ
ล้านล้านบาท นะครับ 700 กว่าโครง70กว่าล้านล้านบาทของทุกพรรครวมกัน70อะไรกี่โครงการแล้วก็แล้วแต่760โครงการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม ฮะ
มันก็ไม่เป็นนัยยะครับมันเป็นนัยยะอยู่ที่ว่ากกต.ได้ทำหน้าที่ในการตรวจมาหรือไม่เพราะอันเนี้ยมันชัดเจนว่ามันไม่ตรงปกเพราะบอกว่าไม่ได้กู้ แล้วจะจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนะครับเจียบมาจากภาษีอะไรต่างๆเบ็ดเสร็จที่เป็นเอกสารที่เป็นหลักฐานที่ผมบอกแล้วไอ้ภาคผนวกนั้นมันจะเป็นหลักฐานไปศาล
ครับ
อันนี้เป็นเอกสารที่ชี้แจงจากพรรคเพื่อไทยไปกกต.ย้ำนะครับก่อนเกิดเหรียญดิจิตอลคอยเพื่อไทยนะเดิมเขาใช้ชื่อเหรียญดิจิทัลเพื่อไทยเสนอโดยสถาบันต้นไม้เพื่อประชาธิปไตยที่มีดร.โอรานมีดร.กิติลิ่มสกุลอยู่
ครับ
นะครับแล้วพรรคเพื่อไทยเอาไปหาเสียงพอไปหาเสียงมีผู้ยื่นกกต.กกต.ชี้ว่าไม่ผิดทำได้มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมา ต่อไปพรรคการเมืองสมัยหน้าก็บอกงั้นผมขอ 20,000 เสนอให้ 20,000 เสนอให้ 50,000 เสนอให้100,000ได้ไหม
อืม
อันนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับอันนี้ปปช.ก็เตือนเรื่องนี้ว่ามันจะเกิดปัญหาอันที่สองคือทุจริต ในเชิงนโยบายซึ่งเราพูดแล้วมันเป็นทุจริตเชิงนโยบายยังไงเงิน500,000 ล้านเนี่ยคุณว่าผมถามคนในตลาดมืด
ครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับในตลาดมืดทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่ามันรับซื้อกันในราคา 7,000 ถ้าห่างไกลชนบทโพ้นเนี่ยก็ 5,000 หมายรับครึ่งหนึ่งนะครับแต่ราคาขายนะครับ
โอ้ครึ่งหนึ่ง อืมอืม อืม
ขึ้นไปถึง 12,000 ถึง 20,000 นะ
ฮะ
เพราะเงินธุรกิจเงินเทา จะเป็นไทยเทาแล้วกันไทยเทาจีนเทาฝรั่งเทา
อ้อ ฮะฮะ
เงินยาเสพติดเงินพนันออนไลน์เงินหวยใต้ดินเงินบ่อนคาสิโนเงินทั้งหลายจะขอมาแลกซื้ออันนี้ราคาขายจะพุ่งขึ้นเต็มที่เพราะเขาเท่ากับเอาเงินดำมาแลกเป็นเงินขาวที่ออกจากรัฐบาลโดยตรง
อืมอืม ครับ
และจะเกิดบริษัทนอมินีที่เป็นร้านค้าปลอมขึ้นมาเหมือนกับการโกงแวต
อืมอืม
และจะเกิดบัญชีรายชื่อผีใน50ล้านคนที่มารับถ้าเอาบัญชีผีขึ้นมาสัก10ล้านคนก็รับไปเท่าไหร่แล้วล่ะ <laughs> นะเงินมันก็หายไปหมื่นล้านแล้วอ่ะถูกไหมเป็นเยอะแยะเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอ่ะพูดง่าย
อืมฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะ
นะครับใน500,000เนี่ย10ล้านคนก็แสนล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รวมดอกเบี้ยเดือนละหมื่นปีละ 15,800 ล้านบาทซึ่งจะต้องชดใช้ตามโครงการที่เขียนมานะครับภายใน4ปี ก็เอา500,000หารบวกคูณได้ 15,800 คูณ 4 ก็ประมาณ 60,000 กว่าล้านก็ 560,000 หาร 4ก็ต้องใช้หนี้เพราะ
อืม
GDP จะขึ้นในปี 67 แวบหนึ่ง 68 69 70 71 ใช้หนี้อันนี้ GDP ร่วงทันทีนะครับเขาเตือนว่าประเทศไทยไม่เกิดวิกฤตนะครับย้ำนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะผมก็ยกตัวอย่างใน Facebook ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์ TDRI กฤษฎีกาปปช.
อืม
ชี้เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจโดยยกนิยามของธนาคารโลกและกองทุน
อืม
IMF
ฮะ
และยืนยันตรงกัน2อันคือวิกฤตต้มยำกุ้งและวิกฤตโควิด
ครับ ครับ
ส่วนปปช.แถมให้มีวิกฤต IMF และไอ้วิกฤต
อืมอืม
Hamburger Crisis ที่วันก่อนคุณวาดพูดถึง
แฮมเบอร์เกอร์ครับครับ
และวิกฤตน้ำท่วมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมท้ารัฐบาล
ครับ
ให้ไปขอกู้ธนาคารโลก
อืม
หรือกองทุน IMF เลยไปกู้เลยนะไม่ต้องมาออกพรก.ก่อนเนี่ยส่งทีมไปกู้เลย
ครับ ครับ
ขอกู้500,000 ล้านมาทำเหรียญดิจิตอลแจก ประชาชนฟรีๆเนี่ย
ฮะ
500,000 ล้านเขาจะให้ไหม อันที่หนึ่งเขาจะตรวจว่าวิกฤตไหมไม่เข้าวิกฤต
เออ ฮะ
อยู่แค่ภาวะฝืดเคืองเขาไม่ให้
อืม อืม
อันที่สองเอาไปแจกจะไม่เกิดผลที่คุ้มค่าหรือไม่เกิด productivity
อืม
ในทุนก็อาจจะบอกเฮ้ยให้กู้ไปช่างหัวมันจ่ายยอมจ่ายดอกแต่ถ้ารัฐบาลมันไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยแล้วล้มละลายแบบหลายประเทศเขาก็จะไม่ให้เงินกู้ครับ
อืมอืม
นั้นสรุปผมท้า ทีมเศรษฐกิจของท่านนายกกับคณะกรรมการดิจิทัลว่า เอาง่ายๆเลยไปกู้เงินจาก IMF และธนาคารโลกก่อนหรือกลับข้างกันนะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าอันเนี้ยมีผลกำไรมีเศรษฐกิจดีที่ดีพอนะ
ครับ
ให้กู้จากบริษัทในเครือชินคอปและแสนสิริ โดยไม่ต้องจ่ายดอกนะขออนุญาตขีดเส้นใต้นะถ้าจ่ายดอกเดี๋ยวคุณได้ดอก
ฮะ
15,800 ล้านฟรีคูณ4ปีเนี่ย
เออ
ไม่คิดดอก 0% เลยลงทุนให้ประเทศเลยเพราะคุณมีตังค์กันเยอะแยะนะไอ้คุณทักหลาย
ฮะ โอ้โห500,000 ล้านเลยฮะฮะฮะ
ฮะ
ฮะคือ
ลงขันดิ
โอ้โหฮะ เออ
แล้วมาแจกเพราะฉะนั้น
ฮะ
กลับไปใช้สมองคิดว่าการแก้ปัญหาวิกฤตฝืดเคืองของประเทศทำได้ไม่รู้กี่ร้อยวิธีโดยไม่ต้องแจกเงินและโดย อาจจะกู้ก็ได้ไม่เป็นไร
อือฮึ
นะผมไม่ติดเรื่องกู้แต่มันไม่วิกฤตถึงขั้นทำอะไรไม่ได้
ฮะ อืม
ถ้าใช้สมองและสติปัญญาในการแก้ปัญหาวิกฤตซึ่งเราพูดแล้วโอ้มีเรื่องเยอะแยะคนละครึ่งอัดเงินลงไปที่เม็ดเงินลงไปที่กลุ่มเปราะบาง14ล้านคนในบัตรพลังประชาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ฮะ
เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับคุยกับธนาคารอาจจะมีจังหวะห่วงที่ลดลงทำให้เกิด ค่าเงินอ่อนตัวซึ่งนี้ค่าเงินบาทอ่อนตัวแล้วนะครับการส่งออกจะดีขึ้นการท่องเที่ยวจะมากขึ้น
อือฮึ อืม
ไปเสริมศักยภาพ ทำ R&D ทำเรื่องของ up skill re skill จ้างงานในชนบทจ้างคนตกงานจ้างนักศึกษาจบใหม่
ครับ
เยอะแยะมากมายขออนุญาตไม่พูดซ้ำนะมีเรื่อง
อืม
ถ้าเป็นมันสมองทางเศรษฐกิจจริงต้องเสนอนายกรัฐมนตรีใช้วิธีอื่นครับ
อ่า
ก็สรุปว่าอย่าดันทุรังทำไปเลยครับ
อืมอืมอืม
เพราะกู้มาก็มาแจกก็ไม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ถัดมาคือเรื่องนิดาโพลซึ่งอันเนี้ยผม
จริงๆเราปิดเรื่องเงินหมื่นดิจิตอลบอกว่ารอวิกฤตก่อนก็ได้ <laughs> ซึ่งมันยังไม่มีวิกฤตพี่เอ
คือมันไม่วิกฤตมันแก้มันเป็นเศรษฐกิจฝืดเคืองต้องยอมรับ
มันยังไม่มี เข้าใจเข้าใจตอนนี้มันยังไม่อ้าวไปเรื่องคุกกันเถอะเออ
จริงๆ เรื่องคุกเรื่องที่ชื่อไอ้เรื่องของนิดาโพลนะผมอ่านแล้วก็ถอดใจเนาะ
ครับ
เพ <laughs> ราะว่า
คนไทยมองว่าไม่มีผลในการเสถียรภาพของรัฐบาลหมายถึงว่าคุณทักษิณอยู่ในตำรวจโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่มีผลกระทบถึงเสถียรภาพของรัฐบาลอันนี้ผลโพล
แต่ว่าต้องมองดีๆผมก็เมื่อกี้ฟังอาจารย์สุวิชาเป้าอารีให้สัมภาษณ์ที่อีกคลื่นหนึ่งนะ
อ่า ครับครับ ครับ
คือก็เห็นว่า มันจะไม่เป็นผลก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดผล
อืม
เข้าใจไหม
อืมอืม
มันไม่เป็นผลแต่มันไม่เป็นผลต่อการร่วมรัฐบาลเพราะยังเชื่อว่ามีพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยภูมิใจไทยเนี่ยอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
พวกนี้ไม่กระทบแต่ผมบอกเลยสิ่งที่น่ากลัวคือวิกฤตศรัทธา
อืมอืม
วิกฤตศรัทธาแม้กลุ่มตัวอย่างสองที่จะบอกว่า 39.62 บอกรักษาตัวไม่กระทบความอยู่รอดรัฐบาลนะบวกกับ อีก เท่าไหร่เบสเซ็ตรวมกันแล้วนะ มากกว่าอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะโอเคนะ
ห้า ห้า
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เราก็บอกว่าการที่ชุมนุมของอะไรนะของคปท.
ห้า
จะไม่เกิดผล อะไรเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ ดูแล้วไม่ค่อยห่างกันมากนะ
ห้า
อย่าลืมนะไม่ห่างกันมากนะแล้วไอ้บอกว่าเป็นยุงรำคาญหรือเป็นอะไรนะเป็น เขาเรียกอะไร เป็น mosquito mob เนี่ยนะ
อ่ะ
ผมว่าอย่าประมาทนะ
โอ้โหม็อบยุงอ่าอ่าอ่า
อย่าประมาทเพราะอะไรครับเพราะว่าคปท.เริ่มต้นอุรพงษ์แล้วนำไปสู่การชุมนุมแล้วนำไปสู่
ห้า
การชุมนุมที่ใหญ่ขึ้นของ ม็อบลุงกำนันนะ3 แสนเป็น 300,000 300,000กลายเป็น3
ครับ
ล้านและสุดท้ายแม้จะม็อบไม่เกิดพลังในการเปลี่ยนแปลงแต่ม็อบได้เกิดอะไรครับได้เกิดแรงกระตุ้นจนกระทั่งเกิดความไม่สงบแล้วก็มีการปราบ หรือการใช้กองกำลังชายชุดดำเอาอาวุธมายิงเนี่ยมันก็เกิด
อือฮึ
การรัฐประหารขึ้นนะครับผมไม่ได้หวังให้เกิดการรัฐประหารนะแล้วคนกรุงเทพก็อาจจะเบื่อม็อบแล้วล่ะ
อืมอืม อืม อืม
แต่ท้ายสุดเนี่ยมันท้าทายจะเกิด2เรื่องครับ
ครับ
หนึ่งขณะนี้ไม่เกิดผลต่อความอยู่รอดของรัฐบาลแน่เพราะเอา 39.62 บวกกับ 18.7 สองอันก็เท่าไหร่ล่ะ57ประมาณ 58% ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
บอกส่งผลเนี่ยก็คือ 21.98 บวก 15.42 ก็ประมาณสัก40 ต้นๆนะครับแล้วก็ไม่ตอบ
อือฮึอืม
อันเนี้ยโอเครัฐบาลอยู่ได้แต่ไปดูว่าการเชื่อว่าจะไม่นำสู่วิกฤตการเมืองใหม่เนี่ยประชาชนเชื่อแค่
ห้า
41.62 นะ 60 นะ
ห้าห้า
แต่เชื่อว่าจะนำไปสู่วิกฤต 41.3
ครับ
แต่ไม่ใหญ่โต
อืม
แล้วเชื่อว่าจะนำไปสู่วิกฤตรอบใหม่ที่ใหญ่กว่า
ฮะ
11.15 เบ็ดเสร็จประชาชนเชื่อว่าจะมีวิกฤต52.45% นะ
ครับ
มากกว่าจะเชื่อว่าไม่วิกฤตนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือวิกฤตจากม็อบและนำไปสู่อะไรก็แล้วแต่หรือไม่ไม่รู้
ฮะฮะ
แต่อันนี้ต้องถามโหน <laughs> ฟองสนานกับโหนวาดิน
<laughs>
นะแต่อันที่สองเนี่ยนะครับ
ฮะฮะ
ให้ระวังวิกฤตศรัทธาสึนามิศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมและทุกๆเรื่อง
อ่า ฮะ ครับ
กรณีคุณทักษิณเป็นสิ่งที่ท้าทายความรู้สึกของประชาชนและ ผมบอกเลยนะครับ วันนี้เรากำลังเตะหมูเข้าปากหมาเราคิดว่าคุณทักษิณจะมาช่วยประเทศแต่คุณทักษิณกำลังอาจจะทำให้คนเลือกตั้ง ที่โหวตไม่ว่าจะเป็นเหลืองแดงฟ้าเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
น้ำเงินนะย้ายข้างไปอยู่ส้มหมด
อืม อืม
ย้ำเลยนะฮะเลือกตั้งวันนี้ภายในระยะเวลาไม่นานนี้2 เดือน3 เดือน6 เดือนนี้ กลุ่มคนชั้นกลางทั้งในเมืองกรุงเทพและเมืองต่างจังหวัดจะ เทไปก้าวไกลหมดอันตรายมากเลยนะ
ฮะ ฮะ
มันเป็นความรู้สึกประชดอ่ะแม้ก้าวไกลจะมีปัญหาเรื่องกระทบต่อสถาบัน
ใช่ เออ
แต่คนเหล่านั้นอาจจะคิดอีกแบบว่าเอ้ยก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยุ่งนะครับ
ฮะ มันจะเหลือ มันจะเหลือเพื่อไทยกับก้าวไกลดังนั้นถ้าเพื่อไทยเกิดวิกฤตคือตอนนี้หยิบคุณทักษิณโยกไว้แยกไว้ต่างหากแต่ในความเป็นจริงคุณทักษิณก็ไม่ได้อยู่ต่างหากคือยังเป็น เจ้าของพรรคยังเป็นผมเคยใช้คำว่าแม่ย่านางอาจารย์พรชัยบอกว่าเป็นเจ้าของพรรคคือยังเป็นทั้งหมดเป็นหัวใจของพรรคเพื่อไทยดังนั้นถ้าวิกฤตศรัทธามันเกิดจากความไม่ยุติธรรมซึ่งคนไทยไม่ชอบไอ้ความไม่ยุติธรรมเนี่ยถ้าถูกบิวอัพขึ้นมาเนี่ยถูกสร้างกระแสขึ้นมามันก็จะเสียหายต่อตัวพรรค
แต่อย่าลืมนะว่าสองพรรคนี่เขาฮั้วกันนะ
นั่นพอสุดท้ายซ้ายกับขวาทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ย
เขาแค่แข่งกันใครเป็นที่หนึ่ง
มันเป็นทิศทางเดียวกันเออก็จริง
นะจำข้อมูลที่ผมบอกดีลลับฮ่องกงที่คุณธนาธรกับคุณแม่ไปคุยกับคุณทักษิณ
อ่า ครับ
และผลประโยชน์ที่ได้มาจาก 75,000 ล้านจากรถคันแรก
ฮะ
ที่พี่สาวคุณธนาธรแถลงเนี่ย
จำได้จำได้อ่า
มันเกิดจากผลประโยชน์ร่วมของกลุ่มการเมืองกลุ่มนี้เพราะสองกลุ่มนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ฮะฮะ ครับ
เขาก็จะรวมกันได้ประมาณสัก400กว่าพรรคอื่นๆก็จะหายหมดเขาจะยึดสภาล่างซึ่งเป็นเสียงเป็นสภาที่แข็งแรงของประเทศไทย
อืม ฮะ ใช่ ครับ
ยึดสภาบนด้วยการจัดการเดี๋ยววันพุธมีโอกาสจะเล่าเรื่องวิธีใครอยากลงสวมาบอกแต่ผมจะบอกว่าคุณจะไม่ได้เป็นสว
อือฮึ
ผมจะบอกกลมดกลเม็ดว่าวิธีการทำให้ได้เป็นสวเนี่ยพรรคการเมืองก็เตรียมคนมากี่หมื่นคนก็ทำอย่างไรนะ
ฮะฮะ
ทีนี้ มาอีกนิดเดียวเรื่องนี้ก็คือต้องเคารพสิ่งที่ท่านชวนพูดนะอย่าลืมว่าท่านชวนเนี่ยปากวาจาสิทธิ์นะ
ฮะ
เมื่อวานท่านพูดที่หอประชุมกองทัพบกว่า
ครับ
ให้เตือนนะว่าอย่าไปเซ็นท่านก็คงหมายถึงท่านเลขาหมอชวดผมนะเลขาแพทยสภาเนี่ยนะ
ครับ อืม
เรื่องของแพทย์ซึ่งผมยืนยันเลยนะครับว่ามีปัญหาจริงๆ
ครับอย่าไปเซ็นหรือรับรองอะไรที่มันไม่ถูกช่วยกรุณาป้องกัน
ที่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
โอ้โหเดี๋ยวนะฮะมองไม่ชัดเลย ป้องกันเอาไว้ก่อน เรื่องนี้มีปัญหาเพราะความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำวันนี้ไม่ปรากฏวันหน้าก็ต้องปรากฏรู้ว่าหลายคนไม่อยากทำผิดคือนี่ตื่นข้าราชการประจำ
เตือนข้าราชการประจำทั้งโรงพยาบาลตำรวจทั้ง
ครับครับ
กรมราชทัณฑ์นะผมเหมือนที่ผมเตือนว่าเขาจะติดคุกจริงๆนะเพราะอะไรครับในที่สุดจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนก็ตามเวชระเบียนในการแพทย์มันจะฟ้อง
ครับ ครับ ครับ
นะการ คำเอกสารที่กรรมาธิการเรียกจากกรมราชทัณฑ์มันจะฟ้องบันทึกปากคำที่กรรมาธิการเชิญมาสอบไว้มันถูกบันทึกไว้หมดแล้ว
ฮะฮะ ครับครับ
และอะไรที่มันขัดหรือแย้งกันมันจะเป็นคดีขึ้นสู่ศาลและคดีจำนำข้าวเป็นตัวอย่างที่ข้าราชการติดคุกนะครับเพราะฉะนั้นและรวมถึงคดีอื่นๆที่ติดคุกแทนการเมืองก็ประเด็นนี้คงติดตามต่อไปนะครับส่วนประเด็นอีกอันหนึ่งที่ต้องติดตามวันพุธแต่วันนี้จะพูดเพราะว่า
ฮะฮะ เดี๋ยวพี่เอสุดท้ายผมขอขีดเส้นใต้ไว้ข้อนี้เพราะอาจารย์พรชัยสรุปไว้เมื่อวันพฤหัสบดีนะครับท่านแนะนำความที่ท่านบอกว่าท่านก็เคยรู้จักสนิทดีเป็นกัลยาณมิตรของคุณทักษิณเอาล่ะเห็นไปด้วยบางอย่างก็แนะนำไปท่านบอกว่ากลับไปในราชทัณฑ์หรือให้หมอเป็นคนแถลงคือทำทั้งสองอย่างก็ได้คือคนไทยก็เชื่อหมอแล้วหมอก็เชื่อว่าจะไม่โกหกเพราะอย่างที่คุณชวนพูดมาอันตรายต่ออนาคตกับสองคือกลับไปอยู่ในราชทัณฑ์อยู่ในพื้นที่ที่ราชทัณฑ์ดูแลเรื่องนี้ก็จะสงบลงได้อันนี้ท่านบอกกัลยาณมิตรอ้าว
ผมได้ฟังอาจารย์พรชัยเสนออยู่วันนั้นแล้วก็จริงๆคือเสนอไปแล้วไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ
ใช่ทุกคนพูดเหมือนกันเอาพี่เอเหลือ 2-3 นาทีสำหรับคุณพิธา
ผมจะต้องพูดเรื่องคุณพิธาเพราะว่าเดี๋ยวจะไปวันพุธเรามันจะไปก้าวไกลแต่อาจจะต้องพูดตอนเช้าที่เพราะเขาจะตอนบ่าย
ใช่ ครับ ครับ
หนึ่งผมยืนยันว่า คุณว่าจำบริษัทสยามอินโฟเทนเมนต์ที่คุณผู้ชนะประมูลไอทีวีได้ไหม
จำได้จำได้
คุณว่า ผมเป็นคนเขียนเอกสารนะคุณวันชัยใช่ไหมคุณจะไปยื่นนะ
ทานอยู่ตรงนั้น <laughs> ครับ
ทำเอกสารกับพี่ต้อยสัญญาทุกคนเราเป็นคนทำเรื่อง
ฮะ
การยื่นประมูลและชนะ
ฮะ
การประมูลก่อนจะชื่อ ITV
ครับ
ผมเป็นคนทำพรบไทย PBS หรือพรบองค์กรแพร่ภาพสาธารณะ
ครับ
และวันนี้คือไทย PBS
อืม
เป็นคนเกิดทำให้เกิดคลื่น ITV เป็นคนจอดำ
อือฮึ
ITV ซึ่งผมไม่ได้อยากจอดำแต่เนื่องจากว่าให้เลือกกรมประชาสัมพันธ์กับ
ฮะ
ITV ซึ่งมีปัญหาการไม่จ่ายหนี้สัมปทาน
ครับ
ให้กับสปน.ประมาณแสนล้านนะครับ
ครับครับ
สรุปอย่างนี้หนึ่งในฐานะที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นสื่อผมต้องขายหุ้นทิ้งทุกหุ้นแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เหลือในหุ้นสื่อนะครับ
อืม
และที่คุณพิธาสู้เรื่องมีหุ้นอยู่ 0.38 อะไรนะครับ
ฮะ
ผมเคยสู้แล้วครับศาลวินิจฉัยว่าแม้มีหนึ่งหุ้นก็ผิด
อืมเข้าใจอืม
นะครับเพราะฉะนั้น กลับมาว่า ITV เป็นสื่อไหม ITV ยังเป็นสื่อ
อืม
นะครับส่วนศาลจะวินิจฉัยยังไงผมไม่ก้าวล่วงแต่จะยึดคำวินิจฉัยเดิมในคดีที่ผมเคยเป็นอยู่ในคดีด้วยมีอดีตรัฐมนตรี1คนและสสอีก5คนหลุดมีสสคดีถัดมามีสส9อนาคตใหม่หลุดนะครับและอีกหลายคดีรวมถึงไปวินิจฉัยว่าการจดทะเบียนแม้
ครับ
ไม่ประกอบธุรกิจคือวีลัคมีเดียของคุณธนาธรยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
เออ ครับ
ผมย้ำว่าคดีนี้คุณพิธายังเป็นหุ้นสื่อเพราะหนึ่งบริษัทไอทีวีได้ฟ้องสำนักปลัดสำนักนายกว่า
อืม
สองเรื่องนะครับ
ครับ
ทำให้เขาเสียหายเรื่องเงินทองซึ่งฟ้องกันไปฟ้องกันมา
ฮะ ครับ
และสองเขาขอสัมปทานคลื่นคืน
อืม
คำตอบที่หนึ่งว่าทำไมไอทีวียังเป็นคลื่นเป็นสื่อครับเพราะไม่ได้จดทะเบียนเลิกสองยังประสงค์มีคลื่น
ครับ ครับ ฮะ
ชนะในอนุญาโตตุลาการให้สปน.คืนคลื่น
ครับ
สปน.คือสำนักนายกฟ้องกลับแล้วศาลปกครองสปน.แพ้ที่ศาลปกครองกลางครับ
ครับ
ให้คืนคลื่นให้ไอทีวีขณะนี้อยู่ขั้นตอนที่ศาลปกครอง สูงสุดครับ
อาคดียังคาอยู่เลยอืมอืม
เพราะฉะนั้นไอทีวียังมีคลื่น การไม่จดทะเบียนที่กสทช.ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นสื่อ
ครับ
คุณวาดก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนที่อสมท
อาใช่
กสทช.
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็ยังเป็นสื่อ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัท
อืม
production และอีกอันหนึ่งคือบริษัทไอทีวีมีบริษัทลูกที่ประกอบธุรกิจสื่อ
อืมอืม
ถือหุ้นโดยไอทีวี 100% ชื่อบริษัทอาร์ตแวร์มีเดีย
ห้าห้า
มีรายรับจากการผลิตสื่อเพราะฉะนั้น
อา
ตีแม่กับลูกบวกกับการถือครองหุ้นแม้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคุณพิธาจะสุดท้ายอ้างว่าได้เป็นเจ้ามรดก
มันก็ เออ ครับ อืม
ไม่ได้เพราะในเจ้ามรดกของคุณพิธาทั้งหมดตั้งแต่ที่ดินและอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของคุณพิธานะ
ครับ อืม
ได้วงเล็บไว้ว่าเป็นผู้จัดการมรดก
อือฮึอือฮึ
แต่อันเนี้ย ได้แบ่งแล้วเป็นของคุณพิธา
อืมอืม
นะครับ
ครับ
แล้วตอนท้ายถึงมาโอนให้เพราะฉะนั้นการโอนออกไม่ได้หมายความว่าหมดความผิด
หมดเวลาพี่เอ๋เดี๋ยววันพุธมาใหม่วันพุธมาใหม่
ผม ตีความว่า วันพุธนี้ ศาลจะวินิจฉัยอย่างก็ตามแต่ผมตีความว่าไอทีวีเป็นสื่อแล้วคุณพิธาจะ
เดี๋ยวว่าต่อ
พ้นการเป็นหน้าที่และเช้าวันพุธอาจจะมาต่ออีกหน่อยก็ได้ครับก่อนคำพิพากษาครับสวัสดีครับ
ครับผม คุยกันครับครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand